โอเคครับผมก็ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่อง Kru M Chanayus โย่ ก็สวัสดีทักทายทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้ด้วยนะครับผม
พ่อป้ากินด้วย พ่อป้าที่อยู่ แบบที่อยู่ไหน
อะไร
แบบที่อยู่ไหน
โอเค อ่ะ ตอนนี้เรามาดู <coughs> ต่อจากตอนที่แล้วนะครับ
บุ้ง
<coughs> คราวที่แล้วเนี่ย อธิบายตัวอย่างที่35ไปแต่ว่า มันยังติดติดขัดขัดนะครับวันนี้ก็เลยจะ ตอนนี้ก็เลยสร้างขึ้นมาใหม่นะครับเดี๋ยวอธิบายใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ <coughs> โอเคไปดูกันเลย <coughs> อ่ะนะเขาบอกว่า โรงเรียนแห่งหนึ่งมีนักเรียน500คนนะครับ เป็นนักเรียนหญิงไปซะ320คน แล้วก็มีนักเรียนที่ ไม่ใส่แว่นสายตา
บ้า
อ๋อผมเข้าตา
บ้า บ้า บ้า
ไม่ใส่แว่นสายตา380คนนะครับ
บ้า
ถ้ามีนักเรียนชายใส่แว่นตา50คน
หาแม่เร็ว
จะมีนักเรียนหญิงที่ใส่แว่นสายตากี่คน
ครับหาแม่เร็ว
นะครับ ทำไง
บุ้ง
ครับ
บุ้ง
อันดับแรกนะอย่างที่สอนไปตอนที่แล้ว เราวาดแผนภาพ
บ้า
ได้แผนภาพแล้ว
บ้า บ้า เออ
มีอยู่2เซตใช่ไหม ก็คือชายกับหญิงก่อนนะมีหลายเซตอยู่นะ แบ่งชายหญิงก่อน ชายหญิง ชาย หญิงนะครับชายกับหญิง แล้วก็ในชายกับหญิงเนี่ย มันมีอะไรครับ มีคนที่ใส่แว่นกับคนที่ไม่ใส่แว่น เราก็ต้องสร้างเซตของคนที่ใส่แว่นขึ้นมานะครับเอาเป็นวงกลมแล้วกัน นี่คนที่ใส่แว่นนะครับ ใส่แว่นตา เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ก็จะเห็นว่า มีชายหญิงนะ มีชายที่ใส่แว่นตากับชายที่ไม่ใส่แว่นตา มีหญิงที่ใส่แว่นตา นะหญิงที่ใส่แว่นตา กับหญิงที่ไม่ใส่แว่นตา โจทย์ถามหานักเรียนที่ใส่แว่นตา มีกี่คนนะครับ มีกี่คนครับเราก็ทำไงดีอะ เดี๋ยวเราลองแยกก่อนนะว่าคนที่ใส่แว่นตากับคนที่ไม่ได้ใส่แว่นเนี่ย มันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ อันนี้น่าจะเป็นคนที่ ไม่ได้ใส่แว่นตานะครับ ไม่ได้ใส่แว่นตา ไม่ได้ใส่แว่นตาก็อยู่นอกวงกลมนะครับเพราะว่า เราให้ในวงกลมเนี่ย เป็นคนที่ใส่แว่นตานะครับ ทำไมสีไม่สวยเลย เดี๋ยวนะ ด้านในคือใส่แว่นตานะ ใส่แว่นตา ด้านนอกคือไม่ได้ใส่ เนี่ยแรงเงาด้านนอก
โอ้แบบพี่อยู่ไหน
ข้าวพ่อทำงานอยู่ออกมาลูก
พ่อแบบพี่
ข้าว
อยู่ไหน
แม่บอกว่าพ่อทำงานอยู่
ไม่
สีเขียวเนี่ยคือส่วนที่
พูดไม่ฟังปิดนะ
ไม่ใส่แว่นตานะครับ ทั้งชายแล้วก็หญิงที่ไม่ใส่แว่นตา
ไม่ แบบพี่มัน ก็ ไม่ ก็
โอเค
พอ
เรียบร้อย ตอนนี้ก็คือได้คนที่ ไม่ใส่แว่นตาเรียบร้อยนะครับสีเขียว โอเคนะครับ
ก็ต้อง
ต่อไป สิ่งที่โจทย์กำหนดมานะครับมีอะไรบ้างก็มาดูกัน
ไป
นักเรียนโรงเรียนนี้มี500คน
เที่ยว
500คนเนาะ แบ่งเป็นชายกี่คน เป็นหญิงกี่คน เสียงต้องพิจารณานะเขาบอกว่า นักเรียนหญิงเนี่ย320นะ นักเรียนหญิง320นะครับ เดี๋ยวนะ ตัวผมบังขยับตัว อยู่ฝั่งนี้หน่อย อย่างนี้ก็ได้ นักเรียนหญิง320นะครับ เขียนไป320เพราะฉะนั้นนักเรียนชายก็ต้องมีเท่าไหร่ครับ ถึงจะรวมกันเป็น500 500ลบ320 0 10 4 8 180นะครับ ก็เป็นว่า นักเรียนหญิงมีอยู่320นักเรียนชายก็180คนนะครับ ทีนี้ประเด็นถัดมาก็คือ นักเรียนที่ ไม่ใส่แว่นตาใช่ไหมครับ ไม่ใส่แว่นตา ไหนไม่ใส่แว่นตา นี่380คน380คนก็คือพื้นที่สีเขียว380แต่พออ่านโจทย์ไปอีกนิดนึงก็จะเห็นว่าเอ้ยมีนักเรียนชายที่ใส่แว่นตานะ50คนนะ นักเรียนชายที่ใส่แว่นตา50คน เพราะฉะนั้น โซนนี้คือโซน นักเรียนชายนะครับสีเขียวเนี่ยไม่ใส่แว่นตาสีขาวตรงนี้ใส่แว่นตา เพราะฉะนั้น50ก็ต้องเติมตรงนี้ครับ เป็น50คน โอเค ทีนี้เรามาคิดในส่วนของผู้ชายเนี่ย ยังไงครับ ผู้ชายมีทั้งหมดสีเขียวกับสีขาวรวมกัน ต้องได้180นะเพราะว่าผู้ชายมีทั้งหมด180คน นะครับ เป็นใส่แว่นไปซะ50แล้วแสดงว่าสีเขียวของผู้ชายเนี่ย ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ130ถูกไหมจะได้รวมเป็น180นะครับ นะ ได้รวมเป็น180คนตรงนี้ ประเด็นถัดมานะครับ นักเรียนที่ไม่ใส่แว่นตานะครับ380คน ไม่ใส่แว่นตาตรงไหนครับ ไม่ใส่แว่นตา สี อะไรครับ ตอบไปยัง <laughs> สีเขียวสีเขียว ไม่ใส่แว่นตาคือสีเขียวนะเพราะฉะนั้น เป็นผู้ชายไปแล้ว ตรงนี้ไปแล้ว130นะครับขาดอีกเท่าไหร่ครับถึงจะครบ380 380ลบ130 0 5 250คนเพราะฉะนั้นสีเขียวฝั่งผู้หญิงนะครับ ก็คือ250
กล้าบานนมกล่องมาดู
ทีนี้สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรครับ
ได้
สิ่งที่โจทย์ถามคือ
ก็ได้
อะไรครับ ตรงนี้ จะมีนักเรียนหญิงที่ใส่แว่นตากี่คนนะครับ นักเรียนหญิงที่ใส่แว่นตาก็อยู่ตรงนี้ครับ ให้เป็น x ไปนะครับ ก็หาคำตอบได้แล้ว ทำยังไง โย นี่ครับ ในส่วนของนักเรียนหญิงครับ ทั้งหมดคือ320ตรงนี้ x ตรงนี้250รวมกันเนี่ยสองที่รวมกันเนี่ย ต้องเป็น320ครับรวมกันนะ ได้320โอเคนะครับแล้วเราก็จะได้สมการนะครับจากแผนภาพ จะได้250บวกกับ x เนี่ยต้องเท่ากับ320เพราะฉะนั้น x เดียวก็เท่ากับ320ลบด้วย250เท่ากับ70คน ง่ายๆ เรียบร้อย <laughs> เฮ้ยบังแล้ว โอ้ยมันว่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวพบกันตัวอย่างถัดไปนะครับวันนี้เป็นตัวอย่างที่35เดี๋ยวรอบหน้ามาตัวอย่างที่36ครับผม ไปแล้วบ๊ายบาย